แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้ว่าแพร่นำชาวแพร่ร้อยดวงใจประดิษฐ์ผีเสื้อเทิดไท้พระพันปีหลวง ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าวันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นางวันธนาพ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นำชาวจังหวัดแพร่ประกอบไปด้วย นางเกศสุดาอนุศาสนนันท์ นางจารุณีสุขประเสริฐ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นางอมราพรมุ้งทอง สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่และคณะพัฒนาการจังหวัดแพร่ พัฒนาการทุกอำเภอ เครือข่ายโอท็อปจังหวัดแพร่ และประชาชนจังหวัดแพร่ สี่สิบ คน ร่วมใจประดิษฐ์ผีเสื้อเพื่อเทิดไท้พระพันปีหลวง นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า ตามที่รัฐบาลกำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ในการนี้จะนำผีเสื้อที่ประดิษฐ์จากผ้าหม้อห้อมอันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ไปประดับในงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย วันนี้ชาวจังหวัดแพร่จึงตั้งใจร้อยดวงใจประดิษฐ์ผีเสื้อเพื่อเทิดไท้พระพันปีหลวงนายวีรการบุญตัน พัฒนาการจังหวัดแพร่กล่าวว่า ผีเสื้อที่ประดิษฐ์ในวันนี้จำนวน เก้าสิบ ตัว ทำจากผ้าหม้อห้อมเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดแพร่ มีขนาดและสีแตกต่างกันตามความเหมาะสม สวยงามมาก และจะจัดส่งผีเสื้อให้กระทรวงมหาดไทยภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แค่ได้ ร้อยดวงใจนะครับมาประดิษฐ์ผีเสื้อนะครับเพื่อเทิดไท้พระพันปีหลวงนะครับในโอกาส เก้าสิบ พรรษานะครับ รัฐบาลได้จัดงานนะครับมอบหมายกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยก็มอบหมายจังหวัดแต่ละจังหวัดไปประดิษฐ์ผีเสื้อครับโดย รวมดวงใจผู้คนในแต่ละจังหวัดนะครับโดยใช้ผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นอย่างของเราก็เป็นผ้าม่อฮ่อมนะครับผ้าม่อฮ่อมและผ้าลายที่เป็นผ้าของจังหวัดแพร่ได้ร่วมกันทั้ง ข้าราชการทั้งประชาชนทั้งภาคเอกชนกลุ่มพลังสตรีต่างๆกลุ่มพลังมวลชนต่างๆกลุ่มโอท็อปนะครับได้นัดกันมาทำนะครับวันที่สี่พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคลวันสำคัญของประเทศเช่นกันนะครับมารวมพลังกันทำผีเสื้อจำนวนเก้าสิบตัวนะครับเพื่อส่งไปร่วมจัดนิทรรศการที่ ถนนราชดำเนินกลางนะครับ ช่วงการจัดราชการของรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าปลื้มปิติยินดีที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยรวมถึงจังหวัดแพร่ด้วยได้ร้อยดวงใจกันประดิษฐ์สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นของดีของแต่ละท้องถิ่น อัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นอย่างของจังหวัดแพร่เราก็นี่นะครับ เสื้อพื้นฐานของเราผ้าหม้อห้อมนะครับ ที่ผู้คนนิยมใช้กัน ก็ผ้าหม้อห้อมของเราก็จะไป ประดิษฐ์ที่ถนนราชดำเนินกลางในทางรูปแบบผีเสื้อแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ คน ที่มีต่อพระพันปีหลวงครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
เอาประมาณนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวท่านมือสั่น
อ๋อ นี่ก็เหลือเยอะเนี่ยไม่ใช่เหลือน้อยนะเนี่ย
ถ้าไข่ยากพอแล้ว สักตัวใจหนาวว่าได้กินข้าวต้อนนะเจ้า ต้องต้องเอาผีเสื้อมาแลกก๋วยเตี๋ยว จ้า ไข่แล้วก่อนก็เอามาแลกอ่านะเจ้า พอปีเก็บฮ้อนที่มาเลยเจ็ดโมงยังมาได้เสียครับบ่ได้ก็เสีย อยากได้แล้วคะ